ทุกการแข่งขันย่อมต้องมีผู้แพ้ แต่ความพ่ายแพ้นี้แหละจะเป็นตัวฉุดรั้งให้เราลุกขึ้น และบอกกับเราว่าสักวันเราจะต้องชนะ สวัสดีครับมาพบกับผม Gaming Follow วันนี้เราจะมาตะกุยหนังนะครับ หนังเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าม้าลายหัวใจเร็วจี๊ดอ้าวอย่ารอช้ากันเลยดีกว่า แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เรามารับฟังสปอยได้เลยครับ
วันนี้ผมก็มีของขบเคี้ยวที่กินโคตรเพลินมาแนะนำเม็ดมะม่วงหิมพานต์บ้านน้องชารีฟมีทั้งแบบอบเกลือเคลือบน้ำตาลคั่วติดเปลือกแบบใบซึ่งมันสามารถกินได้ตลอดเวลาไม่ว่าคุณจะดูหนังฟังเพลงดูคลิปเล่นเกมนั่งนอนยืนเดินจะกินท่าไหนก็แล้วแต่ละกันเอาเป็นว่าซื้อเถอะโคตรอร่อยเม็ดมะม่วงหิมพานต์บ้านน้องชารีฟมีลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป
次のクリップは冒涜的な表現のあるクリップです。そして、スクランブルのみのクリップです。赤足の子供には適していません。映画を見るた場所人間の世私もごめんスクランブルに来たので映画誰にも歴史を読まなかった。
เรื่องราวเริ่มขึ้นที่กลางดึกคืนหนึ่งที่ตอนนี้ฝนกำลังตกอย่างหนักแบบไม่ลืมหูลืมตามันจึงทำให้ขบวนรถคณะละครสัตว์ที่กำลังเดินทางต้องติดลมพวกเขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องยกของและพวกสรรพสัตว์ลงเพราะว่ามันหนักเกินไปแต่พอไอ้คนพวกนี้สามารถเอารถออกจากการติดลมได้พวกเขาก็ดันลืมกล่องลังที่มีลูกม้าลายทิ้งเอาไว้มันจึงทำให้พ่อกับแม่ของม้าลายตัวน้อยโดนยัดเยียดให้กลายเป็นพ่อแม่ใจร้ายไปแบบงงๆเออไม่เป็นไรเดี๋ยวทำลูกใหม่และในขณะที่ม้าลายตัวน้อยกำลังมึนงงกับสายฝนที่กระหน่ำมาอยู่นั้นจู่ๆก็มีรถกระบะคันหนึ่งขับตรงมาตรงนี้พอดีและเขามีชื่อว่าโนแลนซึ่งโนแลนก็เกือบจะเหยียบม้าลายตัวน้อยให้แบนแต่แต่ติดกับถนนไปแล้วแต่มันก็ติดตรงที่ว่าหนังมันจะจบไวเกินเขาก็เลยลงมาดูว่ามันคืออีหยังวะแล้วมันก็ทำให้โนแลนต้องแปลกใจมากที่จู่ๆก็มีม้าลายจากแอฟริกามานั่งอาบฝนอยู่ตรงนี้เขาก็เลยเอามันกลับไปไว้โรงนาที่บ้านเขาเพื่อจะรอส่งมันไปที่สวนสัตว์เพราะไม่อยากจะเลี้ยงมันไว้เนื่องจากไม่เคยเลี้ยงและคนนี้ก็คือลูกสาวของเขาเธอมีชื่อว่าเชนนิงเชนนิงก็รู้สึกรักเจ้าม้าลายตัวนี้ตั้งแต่แรกเจอเธอก็พยายามขอร้องพ่อเพื่อจะเลี้ยงม้าแปลกประหลาดตัวนี้เอาไว้แถมเธอยังตั้งชื่อให้กับมันว่าเจ้าลายและเจ้าลายม้าถูกลืมก็คือพระเอกของเรานะครับซึ่งการขอร้องของเชนนิงมันก็ทำให้โนแลนไม่มีทางเลือกเพราะไม่อยากจะทะเลาะกับลูกเนื่องจากรำคาญเขาก็เลยจำเป็นที่ต้องเลี้ยงมันไว้ทั้งๆที่ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงมันยังไงและพอสองพ่อลูกทิ้งมันไว้ที่โรงนาจู่ๆก็มีเสียงบางอย่างพูดกับพระเอกซึ่งเป็นม้าลายของเรานะครับและมันก็คือเสียงของสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในโรงนาแห่งนี้ประกอบไปด้วยทักเกอร์ม้าแคระเจ้าระเบียบเฟรนนี่แพะแก่ขี้บ่นเรจีไก่ที่เบื่อหน้าที่ในการขันตอนเช้าซึ่งพวกเขาก็มาแนะนำตัวเองพระเอกเพราะยังไงพระเอกจะต้องอยู่ร่วมกับพวกเขาแบบเลือกไม่ได้ไม่อยากอยู่ก็ต้องอยู่และหลังจากนั้นสองพ่อลูกก็ดูแลม้าลายถูกลืมด้วยความรักโดยที่มีเหล่าสรรพสัตว์เป็นพี่เลี้ยงถึงแม้จะไม่อยากเป็นสักเท่าไหร่แต่จู่ๆพระเอกก็มองไปเห็นสนามม้าแข่งที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านเขาก็ถามกับทักเกอร์ว่าที่นั่นเขาทำอะไรกันทักเกอร์ก็บอกว่าที่นั่นมันเป็นสถานที่ประลองความเร็วของม้าแข่งและทุกปีจะมีการแข่งเพื่อเฟ้นหาม้าที่เร็วที่สุดและถ้าม้าตัวไหนได้ที่หนึ่งมันจะแบบว่าโคตรพ่อโคตรแม่เท่เออกูอยากเท่ ทักเกอร์ก็เลยบอกว่าเมื่อก่อนนะม้าของพวกเขาไม่เคยพลาดที่หนึ่งเลยสักครั้งเดียวแต่ตอนนี้โนแลนไม่ได้ฝึกม้าแข่งเหมือนก่อนแล้วเพราะหลังจากอุบัติเหตุเมียตายห่าเนื่องจากตกม้ามันก็ทำให้โนแลนเลิกทำการฝึกและหันมาเป็นเกษตรเต็มขั้นแทนอ๋อเปลี่ยนสายอาชีพพระเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่สนใจเรื่องของเจ้านายหรอกครับเพราะเขาคิดว่าเขาก็เป็นม้าแข่งแล้ววิ่งได้เร็วเหมือนกันโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าแท้ที่จริงแล้วเขามันคือม้าลายที่ไม่เหมือนกับม้าแข่งตัวอื่นซึ่งพระเอกก็ได้วิ่งไปที่รถสนามแข่งมันจึงทำให้เขาไปเจอกับลูกม้าดูดีมีระดับที่กำลังวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานม้าไฮโซทั้งสองตัวนี้ก็เข้ามาคุยกับพระเอกนะครับไอตัวนี้มีชื่อว่าพายอีกตัวหนึ่งช่างมันไม่ค่อยมีบอทซึ่งพวกเขาก็ไม่ได้คุยอะไรกันมากเพราะพระเอกก็ท้ามันทั้งสองตัววิ่งแข่งกันคนละฟากรั้วพวกเขาก็พากันวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานแต่พ่อของพายที่ชื่อเซอร์เทนตันขนาดม้ายังเป็นท่านเซอร์มันก็เห็นว่าลูกของมันกำลังงุงงิงงุงงิงกับม้าชั้นต่ำอย่างพระเอกมันก็วิ่งเข้ามาด้วยความเร็วสูงเพื่อด่าว่าลูกไม่ให้เล่นกับม้าแปลกประหลาดไม่มีระดับเดี๋ยวสีมันตกใส่ซึ่งมันก็ทำให้พระเอกต้องงงว่าทำไมไอ้นี่ถึงห่วงลูกอะไรขนาดนั้นโดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยว่าแท้ที่จริงแล้วเขาไม่ใช่ม้าธรรมดาทั่วไปเออกูมันโง่สามปีผ่านไปไวจริงๆนะพระเอกก็โตขึ้นมามากกว่าเดิมนิดนึงและในทุกๆวันเขาจะต้องมาท้าประลองความเร็วกับรถไปรษณีย์เพราะว่าไม่มีใครแข่งด้วยแม่งคนล้ำวิ่งแข่งกับรถไปรษณีย์และดูเหมือนว่าไปรษณีย์คนนี้จะชินแล้วที่มีม้าลายมาท้าแข่งอยู่ทุกวี่ทุกวันและพอออกสตาร์ทไปรษณีย์ก็ต่อให้พระเอกก่อนหนึ่งเสาไฟจากนั้นเขาเร่งเครื่องขึ้นมาเพื่อจะแซงพระเอกให้ได้แต่พระเอกก็ไม่ยอมลดละแล้ววิ่งสุดแรงเพื่อจะชนะไปรษณีย์ให้ได้สักครั้งและในขณะที่พระเอกกำลังเร่งเครื่องเขาก็ดันวอกแวกและเหลือบไปเห็นม้าสาวสวยตัวหนึ่งจากระยะไกลนั่นแหละครับอภิมหาความศักดิ์สิทธิ์ของม้าตัวเมียมันก็ทำให้พระเอกต้องเหม่อลอยและวิ่งชนต้นไม้จนแพ้ไปรษณีย์ไปแบบโง่แม่งหอยเป็นเหตุและม้าสาวตัวต้นเหตุที่ทำให้พระเอกต้องวิ่งชนต้นไม้เธอมีชื่อว่าแซนดี้และเธอคือม้านางเอกของเรานะครับซึ่งเธอก็เป็นม้าแข่งกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางและก็ดูเหมือนว่านางเอกนั้นชอบของแปลกเพราะเธอก็ตรงปรีเข้ามาคุยกับพระเอกเขาทั้งคู่เมื่อเจอกันครั้งแรกก็คุยกันกระหนุ่งกระหนิงเข้าทางพระเอกที่ตอนนี้เป็นม้าหนุ่มสุดหื่นเออสนใจสแวักแก๊กข้ามสายพันธุ์ไหมครับไอ้พายเมื่อเห็นแบบนั้นก็ไปท้าพระเอกวิ่งแข่งเพราะพระเอกมาเล้าหรือมันแข่งหลายรอบแล้วแต่ก็ไม่แข่งสักทีซึ่งมันก็นัดพระเอกไปแข่งในคืนนี้จะได้หยุดท้ามันแข่งสักทีแม่งน้ำคานแล้วพอตกกลางเดึกพวกม้าขาแว้นก็มาจัดสนามประลองความเร็วกันแบบม้าเถื่อนดึกดึกดื่นดื่นไม่หลับไม่นอนนี่แหละที่เขาเรียกว่าม้าดีซึ่งพระเอกก็เดินตรงมาเพื่อจะแข่งกับไอ้พายม้าตัวเต็งที่สุดในตอนนี้มันจึงทำให้ม้าทุกตัวพากันหัวเราะเยาะเย้ยพระเอกในความแปลกประหลาดไม่เหมือนกับม้าตัวอื่นแต่พระเอกก็ไม่สนใจโดนบูลลี่จนชินและพอเขาทั้งคู่เข้าจุดสตาร์ทม้ากรรมการก็โยนผ้านั่นก็เพื่อเป็นเครื่องหมายการสตาร์ทมันจึงทำให้เขาทั้งคู่เบิ้ลเครื่องเข้าเกียร์บิดคันเร่งหมอผูลู่พุ่งทะยานไปด้วยความเร็วแรงซึ่งดูเหมือนว่าพระเอกจะสามารถแซงไอ้พายได้ถึงแม้ขนาดตัวและขาจะสั้นกว่ามากแต่ที่พระเอกแซงได้นั่นก็เพราะว่าสนามเถื่อนไม่ได้วิ่งตรงอย่างเดียวเนื่องจากเขาทั้งคู่จะต้องวิ่งอ้อมซากรถเพื่อวกกลับไปยังจุดสตาร์ทเพราะจุดสตาร์ทคือเส้นชัยมันจึงทำให้พระเอกที่บิดหมดปลอกถอกหมดปลายแหกโค้งพุ่งเข้าไปในพงหญ้าไข่ขี้หน้าขี้ตานั่นแหละครับการบูลลี่กันหนักกว่าเดิมมีเรื่องใหม่ๆให้ม้าตัวอื่นล้อเพิ่มอีกโก วันต่อมาพระเอกก็กลายเป็นม้าซึมเศร้าเพราะชีวิตมันบัดซบและในขณะที่พระเอกกำลังทำหน้าเสียกระตายอยู่นั้นจู่ๆก็มีนกกระทุงตัวหนึ่งบินมาที่นี่มันมีชื่อว่าห่านแม่งนกชื่อห่านชื่อแม่งคนหลอกตัวเองและที่ห่านมาที่นี่ก็เพราะมันกำลังหาที่อยู่และมันก็คิดว่าที่นี่แหละน่าอยู่ดีแต่ดูเหมือนว่าทักเกอร์จะไม่ค่อยชอบห่านเพราะมันเจ้าไม่หยดอย่างกับว่าเกิดมามันไม่เคยเงียบไอห่านมันก็เลยโชว์ skill การปล่อยระเบิดขี้ให้ทักเกอร์ดูซึ่งเป้าหมายของมันก็คือตุ๊กตาไก่ที่อยู่บนหลังคาแต่มันก็ปล่อยได้กากมากเพราะขี้ของมันก็พุ่งไปใส่เรจีที่ไม่รู้อีโนอีเนแม่งเล็งไก่ปลอมเสือกโดนไก่จริงที่ตั้งเยอะตั้งแยะมาโดนหน้ากูเฉยเวรจริงๆเวลาต่อมาโนแลนก็ตรงมาหาพระเอกเพราะตอนนี้รถแทรกเตอร์เสียเขาก็เลยจำเป็นที่จะให้พระเอกไปไถนาแม่งกลายเป็นควายเฉยเลยกูไอ้พายกับเพื่อนที่เห็นแบบนั้นก็ยิ่งเยาะเย้ยพระเอกหนักกว่าเดิมเพราะตอนนี้พระเอกเปลี่ยนสายพันธุ์กลายเป็นควายไปแล้วทักเกอร์ที่เห็นว่าตอนนี้พระเอกอาการหนักกว่าเดิมเขาก็ไปคุยกับพระเอกเพื่อให้กำลังใจซึ่งเขาก็บอกว่าการไถนานี่แหละคือการซ้อมที่ดีมันจึงทำให้พระเอกเฮิร์ตวิ่งลากคันไถและไถนาแบบไม่คิดชีวิตแม่งโคตรดีดและอีกสักพักพระเอกก็ตรงมาที่รถแมงกะไซของเชนนิงเนื่องจากเขาคิดว่าจะทำลายมันทิ้งเพราะว่าถ้าหากรถคันนี้พังเชนนิงก็จะไม่มีรถไปทำงานหวยมันก็จะมาออกที่เชนนิงจะต้องขี่พระเอกไปทำงานแผนการช่างล้ำลึกแต่ก็ติดตรงที่ว่าเขาไม่รู้จะทำลายรถคันนี้ยังไงเกิดมาไม่เคยหนึ่งหนึ่งกับรถแมงกะไซผ่านที่เห็นแบบนั้นก็รีบตรงเข้ามาโม้กับพระเอกและถามว่าพระเอกนาออกมาจากคุกเมื่อไหร่อ้าวกูไปติดคุกตอนไหนวะเปล่าหรอกก็เห็นมึงตัวลายๆนึกว่ามาติดคุกไอ้ห่ามันก็ถามพระเอกว่ามีอะไรช่วยไหมพระเอกก็เลยบอกว่าตอนนี้เขากำลังมีปัญหากับรถแมงกะไซจู่ๆก็เกลียดขี้หน้ามันไอ้ห่ามันก็เลยได้จังหวะโชว์ skill และบอกว่ามันสามารถหนึ่งหนึ่งกับรถได้เพราะว่ามันเคยหนึ่งหนึ่งกับรถมาก่อนมันก็เลยสั่งให้พระเอกและสัตว์ทุกตัวเข้าไปรอในโรงนาเพราะว่าภาพมันรุนแรงเกินกว่าที่พวกเขาจะสามารถดูได้นั่นแหละครับแท้ที่จริงแล้วห่านมันก็ไม่เคยหนึ่งหนึ่งกับรถแมงกะไซหรอกครับแค่ act art เฉยๆมันก็ไม่มีทางเลือกมันก็ใช้ปากอันเดียวยาวของมันจิกเข้าไปที่รถแมงกะไซจนเละตุ้มเป๊ะและนี่ก็คือสภาพของผู้ชนะเละยิ่งกว่ารถมอเตอร์ไซค์และนี่คือนกตัวแรกของโลกที่หนึ่งหนึ่งกับรถแมงกะไซแต่ถึงเหตุการณ์มันจะมวยตัวมันก็ดันได้ผลดีเพราะรถแมงกะไซคันเดียวของเชนนิงก็ไม่สามารถขี่ไปทำงานได้แถมรถกระบะเสียงเครงของโนแลนยังยางรั่วนั่นก็เพราะโดนสัตว์ในโรงนาปล่อยยางไอ้พวกสัตว์ในละคนเชนนิงก็ไม่มีทางเลือกเธอก็เลยจะไปจะต้องขี่ม้าลายไปทำงานแต่โนแลนก็ไม่อนุญาตเพราะกลัวว่าเชนนิงจะเป็นอันตรายแถมเขายังบอกอีกว่าเจ้าม้าลายคงไม่ยอมให้ขี่แน่ๆเพราะมันไม่เคยมีคนขี่สักครั้งเดียวแต่พอโนแลนลองหยิบอานม้ามาใส่พระเอกนั่นแหละครับพระเอกที่กำลังรอคนมาขี่เขาก็ไม่อิดออดเลยสักนิดเดียวแผนกูทั้งนั้นซึ่งมันก็ทำให้โนแลนต้องประหลาดใจมากที่ม้าลายตัวนี้ยอมให้เชนนิงขี่ได้อย่างง่ายดายเชนนิงก็มีความสุขมากที่ได้ขี่ม้าลายไปทำงานนานๆทีจะได้ทำอะไรแปลกๆแล้วมันก็ทำให้คนที่อยู่ในสนามแข่งม้าต้องประหลาดใจที่เชนนิงขี่ม้าลายมาทำงานเออลืมบอกไปเชนนิงเป็นพนักงานที่สนามแข่งม้าข้างบ้านของพวกเขานั่นแหละครับทำงานไกลมากและในขณะที่พระเอกโดนมัดด้วยความน่าเบื่ออยู่นั้นไอ้แมลงวันสองพี่น้องสุดป่วนก็บินเพ่นพ่านไปมาบริเวณนี้ซึ่งมันทั้งคู่วันๆก็ไม่มีอะไรทำหรอกครับแต่มันทั้งคู่ก็บินมาเจอกับม้าลายตัวหนึ่งที่ยืนทำหน้าเป็นตูดอยู่ตรงนี้แม่งตัวอีหยังวะลายๆซึ่งดูเหมือนว่าไอ้แมลงวันตาโปนสองตัวนี้มันจะถูกชะตากับพระเอกแต่ก็ติดอยู่ที่ว่ามันทั้งคู่ยังเถียงกันไม่ตกว่าพระเอกน่ะสีดำลายขาวหรือว่าสีขาวลายดำกันแน่เออตกลงสีพื้นกูสีอะไรวะในกระดาษเดียวกันที่เชนนิงเธอก็โดนประธานใหญ่ของสนามม้านิดาที่เชนนิงขี่ม้าประหลาดมาทำงานและอีนี่มีชื่อว่าคาร่ มันเป็นนายจ้างเก่าของโนแลนเพราะว่าเมื่อก่อนโนแลนเป็นคนฝึกม้าให้กับคาร่าทุกตัวแถมยังทำให้เธอได้รับชัยชนะทุกปีแต่หลังจากเมียของโนแลนตายห่าคาร่าก็ไม่เคยฝึกม้าจนได้รับชัยชนะอีกเลยแถมมีคาร่ามันก็ไม่รักม้าเลยสักนิดเดียวเพราะมันเห็นว่าม้าคือตัวทำเงินไม่มีค่าเลยสักติดแม่งโคตรเลวเวลาต่อมาเชนนิ่งก็ต้องขี่พระเอกเพื่อกลับบ้านและในขณะที่ทุกคนได้กลับไปหมดแล้วพระเอกก็พาเชนนิ่งเดินเข้าไปสนามแข่งซึ่งเขาทั้งคู่ก็เห็นตรงกันว่าจะทำการลองเบิ้ลเครื่องด้วยความเร็วสักครั้งชายแก่ที่ชื่อวูดซี่เขาเป็นนักพนันม้าแข่งมืออาชีพเขาก็แอบเห็นว่าม้าลายตัวนี้มีความดีแบบน่าประหลาดใจเขารีบตรงเข้ามาคุยกับเชนนิ่งและบอกว่าอยากจะให้เชนนิ่งนะลองเอาม้าลายมาลงแข่งเธอดีขนาดนี้เชนนิ่งก็เลยลองเอาเรื่องนี้ไปคุยกับพ่อของเธอแต่คุณพ่อที่กลัวว่าลูกจะตกม้าตายห่าคอหักเหมือนกับเมียเขาก็ห้ามและบอกกับเชนนิ่งให้หยุดความคิดที่จะฆ่าตัวตายซะแต่เชนนิ่งก็ไม่ฟังและบอกว่าเธอน่ะอยากจะลงแข่งเพราะมันคือความฝันของเธอตั้งแต่เด็กมันจึงทำให้พ่อกับลูกต้องทะเลาะกันเพราะว่าลูกอยากจะขี่ม้าดีชีวิตที่มีปัญหาเรื่องม้าและเหตุการณ์นี้มันก็ทำให้เชนนิ่งไม่สนใจในคำเตือนของพ่อเพราะว่าเธอตัดสินใจแอบขี่ม้าลายเพื่อจะไปลงแข่งให้ได้แล้วมันก็ทำให้นักข่าวที่กำลังสัมภาษณ์อีคาร่าพากันแตกตื่นที่เห็นว่าตอนนี้นะมีม้าลายมาลงแข่งกับม้าระดับพรีเมียมแม่งนานๆทีจะมีของแปลกแล้วพอถึงเวลาทดสอบการวิ่งม้าทุกตัวก็ตะโกนด่าว่าพระเอกว่าเขาน่ะเป็นม้าสัตว์ประหลาดเหมือนเดิมแม่งโดนบูลลี่จนชินและมันก็ติดอยู่ที่ว่าตอนนี้พระเอกกำลังสับสนและมึนงงกับประตูปล่อยม้าที่เขาไม่เคยเจอนั่นก็เพราะมันแคบและเสียงดังปึงปังปึงปังมันจึงทำให้พระเอกตื่นสนามและไม่ยอมวิ่งเหมือนกับม้าตัวอื่นแต่พอพระเอกได้สติเขาก็ทำการกำคลัตช์เร่งเครื่องใส่เกียร์หนึ่งแบบบิดหมดปลอกถอกหมดไปมันจึงทำให้พระเอกออกตัวล้อฟรีพุ่งทะยานตรงไปหาคู่แข่งที่วิ่งไปก่อนสามเสาไฟนี่แหละเขาเรียกว่าเล็กสั้นขยันซอยและในขณะที่ตอนนี้เครื่องของพระเอกกำลังร้อนเต็มที่จู่ๆฝูงขี้ดินที่สะบัดมาจากส้นตีนม้าตัวอื่นก็กระเด็นกระดองเข้ามาที่เบ้าหน้าของพระเอกแบบไม่ยั้งแม่งเอ้ยยังกับโดนยิงพระเอกก็ทำการเบรกกระทันหันเพราะเจ็บเบ้าหน้ามันจึงทำให้เชนนิ่งที่ไม่ทันได้ตั้งตัวร่วงจากหลังม้าลายแบบไม่รู้ตัวโนแลนที่มาพอดีก็เห็นว่าลูกของเขาร่วงจากหลังม้าเหมือนกับที่คิดเอาไว้เขาก็รีบวิ่งตรงมาหาลูกกูบอกแล้วไม่เคยเชื่ออีลูกเวรแต่เชนนิ่งก็ไม่ได้เป็นอะไรมากแค่บาดเจ็บเล็กน้อยอีคาร่ามาเห็นว่าโนแลนให้ลูกเอาม้าลายมาแข่งเธอก็เลยท้าให้โนแลนน่ะเอาม้าลายตัวนี้มาแข่งอีกครั้งนั่นก็เพื่อให้เขารู้สึกอับอายขายขี้หน้าแม่งโดนบูลลี่ทั้งครอบครัวโนแลนก็ไม่อยากจะพูดอะไรเพราะพูดไปก็มีแต่เสียกับเสียส่วนพระเอกที่ตอนนี้ไอเทนตันที่เคยด่าว่าเขาในตอนเด็กมันก็มาบูลลี่พระเอกและบอกกับพระเอกว่าแท้ที่จริงแล้วพระเอกไม่ใช่ม้าแข่งเพราะมึงก็คือม้าลายที่เป็นได้แค่อาหารสิงโตและมาไกลจากแอฟริกาแม่งขนาดม้ายังเหยียดเชื้อชาติและสีผิวและสักพักโนแลนก็พาเชนนิ่งและม้าลายกลับบ้านขับรถไปบ่นลูกไปเชนนิ่งก็ทนไม่ไหวลงจากรถแล้วกลับมาที่บ้านเองแม่งเลยโคตรน่ารำคาญเวลาต่อมาวูดซี่ก็มาหาโนแลนที่บ้านเพราะว่าเขาแอบจับเวลาม้าลายสายดีซึ่งมันก็สามารถทำเวลาได้ดีแบบไม่น่าเชื่อเขาก็เลยอาสาจะเป็นคนออกเงินค่าสมัครลงแข่งเพราะว่าที่ผ่านมาเขาก็ได้เงินจากการลงแข่งพนันม้าของโนแลนมาเยอะแต่โนแลนก็ไม่สนใจเพราะว่าวันนี้ลูกของเขาเกือบจะคอหักตายเพราะม้าสายดีดและในเย็นวันนั้นโนแลนก็เรียกเชนนิ่งมาคุยเพราะว่าเขาคิดว่าจะขายม้าลายทิ้งเนื่องจากต้องการจะตัดปัญหาทิ้งซะแม่งแก้ปัญหาได้โคตรห่วยแตกเชนนิ่งที่รู้แบบนั้นก็พยายามขอร้องให้เลี้ยงมันต่อเธอก็สัญญาว่าจะไม่ขี่ม้าลายอีกต่อไปเพราะกลัวว่าเพื่อนรักของเธอจะโดนขายเออดีมากต้องให้ใช้ไม้แข็งและในคืนนั้นโนแลนก็ได้ยินเสียงดังแปลกๆในโรงนาเขาก็เลยเดินเข้ามาดูมันจึงทำให้เขาไปเห็นรูปของเมียที่ตายหาไป ซึ่งมันก็ทำให้เขาคิดได้ว่าถ้าเมียของเขายังอยู่เธอจะต้องตามใจลูกและยอมให้ลูกขี่ม้าดีตัวนี้แน่นอนเออดีจะได้คอหักตายไปอีกคนและพอถึงตอนเช้าเชนนี่ก็ได้ยินเสียงรถไถของพ่อตั้งแต่เช้าลุงตู่และพอเธอมองออกมาเธอก็พบว่าตอนนี้พ่อของเธอกำลังไถไร่ข้าวโพดเป็นสนามฝึกซึ่งเธอก็วิ่งตรงมาหาพ่อด้วยความเร็วหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นก็เพื่อมากอดพ่อด้วยความรุนแรงแต่ตอนนี้พระเอกก็ไม่อยากจะแข่งเหมือนเดิมแล้วก็เพราะว่าเขาจิตตกที่เพิ่งรู้ตัวว่าตัวเขาเองเป็นม้าลายจากแอฟริกาอยู่มาตั้งนานเพิ่งรู้ว่ากูไม่เหมือนกับคนอื่นนางเอกที่เห็นว่าพระเอกกำลังหงอยเธอก็พยายามพูดให้พระเอกต่อสู้แต่พระเอกก็ไม่สนและพูดจารุนแรงไม่สนใจความเป็นห่วงของนางเอกซะอย่างนั้นอ้าวม้าปากหมาจากนั้นโนแลนก็เริ่มทำการฝึกพระเอกเขาก็สร้างประตูปล่อยม้าจำลองขึ้นมานั่นก็เพื่อให้พระเอกคุ้นชินแต่ดูเหมือนจะยังไม่สำเร็จเพราะใจของพระเอกไม่อยากจะลงแข่งอะไรแล้วทักเกอร์ก็เลยพยายามเข้ามาคุยกับพระเอกแต่พระเอกก็ดันไปม้าปากหมาพูดว่าทักเกอร์จะไปรู้อะไรมึงมันก็แค่ม้าขาสั้นเอาเลี้ยงเสียยาสุกจริงๆแต่เฟรนนี่ก็บอกนะครับว่าพระเอกน่ะรู้น้อยไปเพราะว่าแท้ที่จริงแล้วทักเกอร์น่ะคือพี่เลี้ยงม้าแข่ง number one เขาเคยฝึกม้าให้ได้ที่หนึ่งมาแล้วมากมายมันจึงทำให้พระเอกคิดได้ว่าเขาไม่ควรจะทำตัวให้เหมือนกับพวกที่เขาไม่ชอบต้อยต่ำจนโดนดูถูกบ่อยแต่ก็ใช่ว่าจะสามารถดูถูกคนที่ด้อยกว่าตัวเองได้เหมือนกันพระเอกก็เลยตัดสินใจเดินเข้าไปขอโทษกับทักเกอร์ซึ่งทักเกอร์ก็ไม่ได้ว่าอะไรเออไม่เป็นไรไอ้ม้าปากหมาอ้าวอะไรวะซึ่งหลังจากนั้นพระเอกก็ตั้งใจฝึกใหม่แล้วมันก็ทำให้เขาสามารถก้าวผ่านประตูความกลัวจนได้โคตรภูมิใจเอาชนะประตูได้เทนนิ่งและม้าลายก็พากันเบิ้ลเครื่องเสียงดังจนเข้าไปถึงสนามแข่งม้าซึ่งมันก็สร้างความประหลาดใจให้กับเทนต้าไก่พายที่กำลังมองดูพระเอกเร่งเครื่องไปอย่างรวดเร็วแม่งโคตรดีดคาร่าที่แอบส่องดูอยู่ก็สั่งให้ลูกน้องฝึกพายให้หนักขึ้นกว่าเดิมเป็นสองเท่าเพราะว่าไม่อยากจะแพ้การแข่งกับม้าลายซึ่งการฝึกของพายก็ต่างกับพระเอกโดยสิ้นเชิงเพราะพายน่ะฝึกหนักแบบหรูหรามีพี่เลี้ยงคอยดูแลทุกอย่างแม่งวิ่งบนลู่วิ่งแบบสบายใจแล้วพอถึงคืนก่อนจะลงแข่งพระเอกก็ตัดสินใจไปขอโทษนางเอกที่เขาน่ะไปทำตัวปากหมาใส่เธอแล้วก็ดูเหมือนว่านางเอกจะไม่ได้โกรธอะไรเขาเพราะว่าเธอพร้อมจะให้อภัยพระเอกไม่เป็นไรให้อภัยเพราะความแปลกและในขณะที่ทั้งคู่กำลังสวีทหวานแหววกันอยู่นั้นจู่ๆเทนตันกับฝูงม้าดีไม่หลับไม่นอนก็โผล่มานั่นก็เพราะว่ามันหมั่นไส้ที่พระเอกจะมาลงแข่งกับลูกของมันซึ่งมันก็ยกพวกมากระทืบพระเอกจนเละตุ้มเป๊ะเคยได้ยินแต่หมาหมู่อันนี้แม่งหมาหมู่และพอถึงตอนเช้าพวกสัตว์ในโรงนาก็พบว่าตอนนี้พระเอกเนี่ยยังไม่กลับหางก็เลยบินสำรวจเพื่อตามหาพระเอกและมันก็ทำให้พวกเขาเห็นว่าตอนนี้นะพระเอกโดนรุมสกรรมอย่างหนักแต่พระเอกก็ไม่ได้เป็นอะไรมากแล้วบอกว่าตอนนี้นางเอกนะโดนไอเทนตันจับตัวขังเอาไว้ซึ่งมันก็ทำให้พระเอกไม่กล้าไปลงแข่งเพราะกลัวว่ามันจะสแวกแกงนางเอกเอาเข้าไปม้าจับม้าเป็นตัวประกันทักเกอร์เฟนซี่กับไอ้เจ้าห่านก็แอบเนียนเข้าไปช่วยนางเอกซึ่งห่านก็ไม่สนใจแผนการใดทั้งสิ้นและเขาก็ทำป่วนจนสามารถทำให้เทนตันโดนขังอยู่ในห้องขังมาได้เฉยเลยแม่งโดนนกชื่อห่านขังซึ่งมันก็ทำให้นางเอกสามารถหนีออกมาจากการเป็นตัวประกันมาได้ซะงั้นแต่เทนตันมันก็สามารถพอห้องขังแล้ววิ่งกันลุกกันลุกมาหาพวกเขาแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้เพราะมันกระโดดข้ามรั้วเหมือนกันนางเอกไม่ได้ฝากไว้ก่อนนะเอออย่าลืมมาเอาคืนล่ะจากนั้นพวกเขาก็พาพระเอกมาที่สนามแข่งม้านั่นก็เพื่อมาแข่งขันแล้วมันก็ทำให้ทุกคนต้องรีบพากันมาแห่ดูม้าลายเพราะไม่คิดว่าจะมีม้าลายมาแข่งจริงๆแม่งโคตรแปลกคาร่าก็เดินตรงมาคุยกับโนแลนแบบบูลลี่เหมือนเดิมโนแลนก็หงุดหงิดและท้าพนันกับคาร่าว่าถ้าม้าลายแพ้เขาจะยกไร่ให้แต่ถ้าม้าลายชนะเขาขอม้าแข่งกระโดดตัวนั้นของเธอก็คือถ้าพระเอกชนะจะได้นางเอกมาเลี้ยงต่อแต่อีคาร่ามันก็บอกว่าค่าตัวของนางเอกน่ะแพงกว่าไร่ของโนแลนเยอะมันก็เลยเปลี่ยนใหม่แล้วบอกว่า ถ้าม้าของมันชนะให้โนแลนมาทำงานเหมือนเดิมและเป็นคนฝึกม้าให้กับเธอไปตลอดชีวิตแม่งให้กูเป็นทาสชัดๆเวลาต่อมาก็ถึงเวลาที่ม้าทุกตัวจะต้องเข้าไปที่ประตูช่องปล่อยตัวพระเอกก็เหมือนจะยังตื่นประตูและเสียงที่ดังอยู่นะครับแต่เขาก็จำตอนที่ฝึกได้ว่าจะต้องไม่สนใจเสียงใดนอกจากเสียงหัวใจที่ดังตึมๆมาจากข้างในมันจึงทำให้เขาไม่ได้ยินเสียงใดนอกจากเสียงหัวใจของตัวเองแม่งม้าทำสมาธิโคตรล้ำและพอระฆังส่งสัญญาณปล่อยตัวพระเอกและม้าทุกตัวก็ทำการเร่งเครื่องออกตัวพร้อมเพรียงกันได้อย่างรวดเร็วแต่พอออกตัวไม่ได้แค่แป๊บเดียวเขาก็โดนม้าตัวอื่นประกบไว้เพื่อไม่ให้เขาสามารถขึ้นแซงได้แม่งเอ้ยโดนสกัดดาวรุ่งไอ้สองแมลงวันตาโปงก็มารายงานกับทักเกอร์ว่าตอนนี้พระเอกกำลังโดนประกบเขาก็เลยฝากข้อความไปบอกกับพระเอกว่าให้พระเอกวิ่งเบียดเราและชิ่งหนีตอนเข้าโค้งแต่ก็ดูเหมือนว่าเขาจะไม่สามารถทำได้เพราะโดนประกบอยู่หลายตัวไอ้แมลงวันตาโปนก็เลยตัดสินใจเข้าไปกัดตูดม้าสกปรกนั่นก็เพื่อให้มันหลบทางให้กับพระเอกแม่งเจ็บจี๊ดอย่างกับโดนกัดไข่แต่ถึงจะไม่มีม้าตัวไหนประกบพระเอกจู่ๆพระเอกก็เหมือนจะอ่อนกำลังลงเฉยเลยเพราะว่าแท้ที่จริงแล้วม้าลายจะเผาผลาญอะดรีนาลีนมากกว่าม้าอื่นทั่วไปเพราะมันมีสัญชาตญาณการตื่นตัวสูงเนื่องจากโดนสิงโตไล่แดกบ่อยและมันก็เกินขีดจำกัดของพระเอกในตอนนี้ที่หมดแรงก่อนจะต่อยให้ครบยกทักเกอร์ที่เห็นแบบนั้นก็ฝากแมลงวันตาโปนไปบอกกับพระเอกว่าถ้าไม่ไหวก็พออย่าฝืนแต่พระเอกก็ตอบคืนไปว่าอย่าออมแรงให้ทุ่มสุดๆในสนามซึ่งมันก็เป็นคำพูดที่ทักเกอร์เคยบอกพระเอกในตอนฝึกนั่นแหละครับพระเอกก็ตัดสินใจกัดฟันหมอบต่ำเร่งบิดหมดปลอกถอกหมดปลายอีกครั้งซึ่งเขาก็สามารถเพิ่มความเร็วจนสามารถแซงม้าทีละตัวทีละตัวและทีละตัวและมันก็ทำให้ทุกคนที่อยู่ในสนามนั่งไม่ติดยืนมองดูพระเอกด้วยความประหลาดใจซึ่งพระเอกก็เร่งเครื่องจนสามารถมาวิ่งตีคู่ไอ้พายม้าซึ่งเป็นคู่ปรับตลอดกาลของเขาและก็นั่นแหละครับคำดูถูกคำเหยียดหยามและคำสบประมาทมันก็ทำให้พระเอกมีพลังจนเขาสามารถเข้าเส้นชัยเป็นตัวแรกได้เป็นไงล่ะม้าลายโนหนึ่งซึ่งมันก็ทำให้ทุกคนต้องปลื้มใจบนความประหลาดใจกับสิ่งที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นพายก็เดินมาขอโทษกับพระเอกแล้วบอกว่าพระเอกน่ะโคตรเทพเออขอบใจวันหลังไม่ตั้งแต่อีคาร่ามันก็แพ้และผ่านมันก็โวยวายกับพวกนักข่าวว่าไอ้ม้าลายตัวนี้น่ะมันขี้โกงแม่งดีเกินไปผ่านที่เห็นแบบนั้นก็ตัดสินใจบินขึ้นไปปล่อยระเบิดขี้ใส่อีคาร่าแม่งเต็มเต็มหมวกทำให้อีคาร่าวิ่งหนีไปแบบหัวเลอะขี้นกแม่งโคตรทุเรศทุรังส่วนพระเอกที่ตอนนี้กลายเป็นม้าดังไปแล้วเขาก็ไม่ลืมทักเกอร์ที่เป็นแรงผลักดันให้เขามาเป็นโนหนึ่งในวันนี้ซึ่งเขาก็ได้มอบพวงหรีดที่ห้อยคอให้กับทักเกอร์ห้อยพวงหรีดนี้แทนแม่งจะดีใจดีไหมวะนั่นแหละครับนางเอกก็ได้มาอยู่กับพระเอกและสแวกแก๊กกันไปตลอดกาลลูกออกมาคงจะแปลกพิลึกแต่ยังก่อนยังไม่จบเพราะคนที่ได้ผลประโยชน์เยอะที่สุดก็น่าจะเป็นวูดซี่ที่ลงข้างม้าลายไปสมดหน้าตักแม่งโคตรพ่อคุณแม่รวยแล้วเรื่องราวก็จบเป็นยังไงบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นก็อย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ